Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เค ซี คลัสเตอร์ รามอินทรา บ้านเดี่ยวตั้งอยู่ท่ามกลางความเจริญของชุมชน ติดถนนหทัยราษฎร์ขนาด สี่ เลน รองรับเมืองใหม่แห่งอนาคต การเดินทางคล่องตัวสะดวกสบายใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ขนาดพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ตารางเมตร จำนวน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เค ซี คลัสเตอร์ รามอินทรา โดยเริ่มต้นจากหน้าทางเข้าซาฟารีเวิลด์กรุงเทพถนนเลียบคลองสอง ขับตรงไปบนถนนเลียบคลองสองประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหทัยราษฎร์ ขับต่อไปเรื่อยๆบนถนนหทัยราษฎร์อีกประมาณ สามจุดเก้า กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยไทยรามัน ขับต่อไปบนซอยไทยรามันประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางเข้าโครงการ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.